เอาละครับ FIVB เปิดเกมเดินเรื่องกับตู้เย็นแน่ครับ หากในการแข่งขันชิงแชมป์โลกมีรายชื่อของเหงียนทิบิ๊กเตียนซึ่งเป็นประเด็นดราม่าไปทั่วโลกในขณะนี้แหละครับ ต้องบอกว่าโดนแน่หากพบการแข่งขันในครั้งนี้ ลุ้นแบนทั้งเซิร์ฟหากตรวจพบโกงจริง แต่ถ้าหากตู้เย็นไม่มาแข่งขันในครั้งนี้คงจะเป็นคำถามที่ต้องตั้งกันไปยาวๆ ด้วยเหตุผลอะไร ถ้าทำคะแนนได้มากขนาดนี้แล้วไม่มาแข่งอ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันได้นะครับ สำหรับแชมพูสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจของทุกท่านโปรสุดคุ้มโคตรคุ้มจัดได้เลยที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือครับ คือก็ต้องบอกนะครับว่าในกรณีนี้เนี่ยมันเป็นกรณีสุดคลาสสิกจริงๆนะครับที่มันเป็นมาอย่างยาวนานแล้วมันไม่มีใครเนี่ยสามารถที่จะจับมือผู้กระทำผิดดมดูได้นะครับคือแต่ตอนนี้เนี่ย FIVB ต้องเปิดเกมแล้วครับต้องเดินเรื่องแล้วนะครับถ้าหากว่าการแข่งขันชิงแชมป์โลกเนี่ยใช้มาตรฐานเดียวกันซึ่งมันควรจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับในการจับตาตู้เย็นว่ากล้าลงเล่นไหมในการแข่งขันครั้งนี้ถ้าหากว่าลงเล่นมีสิทธิ์ถูกจับนะครับในการไปตรวจเพศแล้วก็ต้องมาวิเคราะห์กันอีกทีว่าบทลงโทษถ้าหากว่าผิดจริงจะเป็นแบบไหนอย่างไรคือต้องย้อนรอยดราม่านะของบิ๊กเตียสตู้เย็นเนี่ยนะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามนักตบสาวผู้ถูกตั้งคำถามมากมายซะเหลือเกินนะครับว่านี่คือหญิงจริงหรือชายแท้กันแน่นะครับเพราะว่าใน U21 เนี่ยก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาแล้วหลังจากที่รอคอยกันมานานตู้เย็นเนี่ยนะครับหรือเหงียนทิบิ๊กเตียสเนี่ยอายุ 25 ปีสูง 188 เซนติเมตรครับเป็นผู้เล่นตำแหน่งบีหลังสังกัดสโมสรนินบิงนะครับโดเดโคโดดเด่นด้วยพลังการตบที่หนักหน่วงนะก็คือขึ้น3เมตรคือตายแน่นอนนะครับหรือจังหวะตบเนี่ยคือหนักจริงนะครับสาวไทยเราเอาไม่อยู่ครับสรีระที่แข็งแกร่งเกินกว่าผู้เล่นหญิงทั่วไปจนกลายเป็นอาวุธหลักของทีมนะครับที่จะสามารถยกระดับทีมชาติเวียดนามให้กลายเป็นมหาอำนาจใหม่ของวงการวอลเลย์บอลอาเซียนได้อย่างรวดเร็วหลังจากพาทีมเวียดนามเนี่ยเอาชนะทีมชาติไทยไปได้แบบโอ้โหต้องบอกว่าเดือดกันเลยทีเดียวเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ซีวีลีกนะแล้วตีคนเดียวในตู้เย็นเนี่ยต้องบอกว่าพลังมันโหดมันจะมีผู้หญิงคนไหนทำได้ขนาดนี้ขณะที่โค้ชออสเนี่ยต้องขยี้ตาดูครับว่าเฮ้ยตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เนี่ยยังไม่เคยเห็นใครทำได้ขนาดนี้มาก่อนเลยโอ้โหนี่มันโคตรนักกีฬานะฮะด้วยฝีมือในการสร้างสถิติโลกด้วยการทำคนเดียว61แต้มในแมตช์เดียวในลีกเวียดนามปี 2022 นะครับเรียกได้ว่าตีคนเดียวเกือบ3เซตล่าสุดนะครับ45แต้มก็เกือบ2เซตคิดเป็น 55% ของคะแนนนะครับในการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศ CV League 2025 5 เซตทุบไทยไปคนเดียวเลยนะครับ45 แต้มคือโหดมากๆมาแบบแรงๆไม่มีตกจนเกิดความกังวลเรื่องเพศขึ้นมาหลังจากคลุมเครือมาโดยตลอดนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายกันแน่จริงๆถ้าหากจะย้อนไปในจุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับมันดราม่ามันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ซีเกมปี 2021 แล้วครับเมื่อแฟนวอลเลย์บอลไทยเนี่ยเฮ้ยไปสังเกตนะครับตามลักษณะทางกายภาพและพละกำลังของเธอหรือว่าตามโซเชียลต่างๆนะครับที่มันมีภาพออกมาทั้งลูกกระเดือกทั้งตรงเป้ากางเกงคืออันนี้คือแฟนวอลเลย์บอลเนี่ยเขาก็ไปจับสังเกตกันแล้วก็มีภาพออกมาเนี่ยนะครับว่าเฮ้ยมันแตกต่างนะจนเป็นคำถามในโลกออนไลน์ว่าเฮ้ยเอาจริงๆเนี่ยมันยังไงกันแน่นะครับแล้วมันก็เป็นข่าวลือมาด้วยว่าภาพในอดีตมันก็ไม่สามารถบอกได้แต่ก็ตั้งข้อสงสัยได้เพียงแค่เท่านั้นนะครับกระแสความเคลือบแคลงได้แพร่กระจายไปทั่วอาเซียนและเอเชียนะครับเกิดเหตุการณ์แฟนวอลเลย์บอลของทีมชาติมาเลเซียเนี่ยแหละนะครับที่ไปแข่งในซีเกมเนี่ยเขาออกมาประท้วงนะครับว่าเฮ้ยแบบนี้เนี่ยมันไม่แฟร์นะครับมันสงสัยลีกอาชีพเกาหลีใต้ก็เคยขอตู้เย็นให้โชว์เอกสารเพิ่มเติมเพื่อยืนยันเพศสภาพแต่เรื่องก็เงียบหายไปตามสายลมนะครับก็ไม่มีใครพูดถึงตรงนี้นะครับขณะที่นายกสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ยอมรับว่าไทยเองก็มีข้อสงสัยเช่นเดียวกันกับหลายชาติแต่ในเมื่อยังไม่มีการตรวจสอบอย่างเป็นทางการก็ต้องยอมรับผลการแข่งขันไปก่อนแล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ขององค์กรระดับทวีปและก็ระดับโลกแต่บอกได้เลยครับว่าถ้ามาชิงแชมป์โลกนี่ไม่น่ารอดนะครับเพราะว่า FIVB ตอนนี้เขาเริ่มตรวจหมดแล้วไงนะครับชี้แจงแล้วก็ดำเนินการใดๆต้องคำนึงถึงสิทธิส่วนบุคคลของนักกีฬาตามแนวทางของคณะกรรมการโอลิมปิก IOC นะครับแต่มันก็ยังมีโอกาสนะถ้าหากว่าตู้เย็นเนี่ยนะครับไม่ไปแข่งชิงแชมป์โลกมันมีหลายกรณีอยู่นะไม่ว่าจะอ้างด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่อะอย่างไทเกอร์เนี่ยเขาลงเอาไว้ว่าถ้าหากว่าตู้เย็นยังดื้อแล้วก็ลงเล่นตามปกติเนี่ยนะครับลุ้นเสี่ยงโดนสุ่มตรวจหรือไม่แล้วถ้าตรวจเจอแล้วผิดจริงยาวนะครับแต่คือเอาจริงถ้าเล่นมาเขาไม่สุ่มหรอกครับเขารู้อยู่แล้วว่าคนนี้น่าสงสัยถ้าหากว่าลงเล่นตามปกติเนี่ยคราวนี้แหละ FIVB ก็จะยึดกระบวนการนะครับเอกสารมากกว่าเสียงวิจารณ์กรณี U21 จึงน่าจะทำให้การตรวจเอกสารยืนยันตัวตนเนี่ยรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ทาง FIVB ไม่มีนโยบายในการแบนไปก่อนนะครับคือไม่มีการแบนล่วงหน้าว่างั้นเถอะนะครับหรือในกรณีที่มีชื่อแต่ไม่ได้ลงหรือว่าถูกเปลี่ยนตัวก่อนเริ่มรายการก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ คือลดพลังกดดันอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือสุดท้ายแล้วแบบอ้างเจ็บนะมาซ้อมมาแล้วเหมือนจะแข่งโอ๊ยเจ็บลงไม่ได้อันนี้ก็มีสิทธิ์นะครับหากเอกสารใดๆของนักกีฬามีจุดที่ต้องชี้แจงเพิ่มและทีมประเมินความเสี่ยงว่าอาจจะกระทบผลงานหรือภาพลักษณ์เช่นกรณีมีคำร้องจากชาติคู่แข่งเนี้ยเวียดนามอาจจะใช้สิทธิ์ปรับ shortlist ตามหน้าต่างที่กติกาอนุญาตนะครับแม้ว่ามีความเป็นไปได้สูงแต่ก็ยังอยู่ในกรอบระเบียบนั่นหมายความว่าทางออกคือตัดชื่อตู้เย็นออกจาก14คนนั่นเองนะครับ3ครับอ้างความเจ็บป่วยหรือว่าบาดเจ็บจนต้องถอนตัวก่อนไปชิงแชมป์โลกหรือว่ามาแล้วถอนตัวก็ยังได้นะครับคือมันจะได้ไม่ต้องถูกตรวจสอบอะไรประมาณนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นหลายๆสื่อนะครับที่คาดการณ์กันว่าอันนี้อาจจะเป็นเทคนิคของทางเวียดนามหรือเปล่าที่หลบเลี่ยงในการตรวจสอบนะครับหรือตำนานโอลิมปิกครับของจีนเนี่ยก็เคยพูดนะหลังวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามเนี่ยโป๊ะแตกถูกจับตรวจเพศได้นะครับตำนานของโอลิมปิกฮุยรั่วฉีเนี่ยนะครับหลังที่มีกรณีดังที่ฮองเนี่ยถูกจับแล้วก็มีการปรับจริงๆเนี่ยอดีตนักตบของจีนนะครับชุดเหรียญทองโอลิมปิกเลยนะออกมาเปิดเผยนะครับว่ากรณีที่มีข้อกังขาสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามส่งผู้เล่นที่ขาดคุณสมบัติของ U21 เข้ามาแข่งขันเนี่ยนะครับได้เริ่มทำการสอบสวนและดำเนินมาตรการตามกฎระเบียบแล้วเรื่องนี้ทำให้นึกถึงตอนที่ทำงานเป็นผู้แทนนะครับฝ่ายเทคนิคครั้งแรกตอนที่ตรวจสอบเอกสารก็คิดอยู่ว่าเราจะตรวจคุณสมบัติผู้เข้าแข่งขันให้แม่นยำได้อย่างไรนะครับประเด็นตรงนี้ก็มีที่ถกเถียงกันนะครับแล้วก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับซึ่งแน่นอนแหละด้วยการตรวจพันธุกรรมหรือยีนก่อนแข่งขันเพื่อรับประกันความยุติธรรมไปเลยอันนี้เขาเสนอมานะตำนานวอลเลย์บอลหญิงจีนเนี่ยนะครับในอีกด้านก่อนหน้าที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงของมหาวิทยาลัยซานโฮเซนะครับในสหรัฐเคยเกิดประเด็นถกเถียงเรื่องผู้เล่นข้ามเพศจนทำให้นักกีฬาหลายคนต้องออกจากทีมไปก็มีมาแล้วนะครับหรือในอนาคตประเด็นด้านจริยธรรมทางการกีฬาและการ ผลกระทบทางสังคมที่เกี่ยวกับเพศและก็คุณสมบัติการเข้าร่วมของนักกีฬาจะกลายเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าหากนะครับว่าจะไปจำกัดความไอ้คำตรงนี้เนี่ยนะครับโอ้โหมันก็คงจะต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะยากแล้วก็เซนซิทีฟมากๆนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องทำให้พิสูจน์ให้ได้ไม่ใช่มาเอาเปรียบนักกีฬาในแต่ละประเทศสุดท้ายก่อนมาแข่งก็ต้องพิสูจน์กันไปจะด้วยวิธีการไหนก็แล้วแต่เอาให้มันยุติธรรมที่สุดแค่นั้นนั่นคือโจทย์สำคัญแล้วก็ต้องไม่ไปละเมิดนะครับทั้งตัวนักกีฬาแล้วก็ไม่ไปละเมิดในทีมอื่นๆหรือว่าชาติอื่นๆในการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นั้นๆนั่นเองนะครับแชมพูสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจล่ะครับสระได้ทุกวันเย็นสบายหัวจัดหนักจัดเต็มโปรโคตรคุ้มได้ที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือเลยนะครับ